กับบทบาทการแสดงของ น้องบุ๋มอดิเทพครับ น้องวิว สุทธิตานะครับ
พี่ขอโทษ
ลำดีไหมเนี่ย ฮะ
เรื่องสาบานโป่งคิ้วโก่งมังองมังกร องยิ่งสมร ไม่จรไม่จะเปลี่ยนใจ วิวต้องสุขี รับรองไม่มีหลอกใคร ถามพ่อปัญญาก็ได้ รักแม่ดวงใจ คนเดียวคนดี
พ่อแม่เขา ห่วงกลัวใครมองมา
สอหอสอหอคนดูแอบเข้า
เจ้าชู้เราสั่งวิวไม่ใช่หนึ่งละสิ
ห้าหนึ่งใช่ไหม
น้องบุ๋มนานๆเลยครับ
สี่ห้องหัวใจที่มี
จะแน่สักแค่ไหน แล้ววิวคนนี้อยู่ที่ห้องไหน
กูจะจับนมมึงกูไม่จับแล้ว
หัวใจ
กูมีแค่เนี้ย
ทั้งหมดไม่สดเสมอ รักแค่แค่เธอ
มึงเยอะกว่ากูอีก
เมื่อเจอเจ้าของหัวใจ
คุ้นเคยกันอยู่เกี่ยวกันอยู่ไม่คู่กับใคร
ล้อมมันหรือไม่ไม่น่าเท่าไร ว่าไงบอกเลย
ใจเย็นสักหน่อยแล้วค่อยให้แม่ไปขอ
อย่าเพิ่งตัดพอ ผูกข้อมือพอเปิดเผย
เริ่มวุ่นวายแล้ว
ผู้ใหญ่ยอมรับเสร็จสับก็เข้าหอเลย
ง่ายง่ายไปไหมเอ่
ถ้าช้าได้เชยมีลูก
ย
โอ้ย
สักโล
เอาเราเอ้ย
ความน่ารักน่ารักนะครับ ของ พระนาง นะครับอีกคู่หนึ่ง ในวงการลิเกไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง เหมือนกับคณะอื่นๆนะครับ แต่ก็ จะพยายามสร้างความสุขให้ผู้ชมตลอดการ
หัวใจ ทั้งหมดไม่สด เสมอ รักแค่แค่เธอ เมื่อเจอเจ้าของหัวใจ
คุ้นเคยกันอยู่เกี่ยวกันอยู่ไม่คู่กับใคร
ล้อมมันหรือไม่ไม่นานเท่าไร ว่าไงบอกเลย
ใจเย็นสักหน่อย
ไม่เอากูประหยัด
แล้วค่อยให้แม่ไปขอ
อย่าเพิ่งตัดพอ ผูกข้อมือพอเปิดเผย ผู้ใหญ่ยอมรับเสร็จสับก็เข้าหอเลย
ง่ายง่ายไปไหมเอ่
ถ้าช้าได้เชยมีลูกสักโล
ย
วีรคุณ
พญาไก่มาเห็นเข้าพอดีครับ
ใจแก้วหยุดทีนี้
นี่มันอะไรกันเนี่ย ใจแก้ว
พี่มาพี่มา
มองมองวีรกุลมันชุนเหลือเกินละเมิดเพลิดเพลินผิดผี อับอายขายนางข้านี้แอบคบหลบหลี รบลู
พี่ไกลอย่าโกรธโปรดฟังก่อน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
สัมพันธ์พักผ่อน อภัย
ฟังเราก่อนเถอะ
ตบมือให้ดัง ข้างเดียวไม่ได้ สมัครรักใคร เคียงคู่
เราก็ ชาติชายบรรยายกำชับ เต็มใจจะรัก ผิดชอบ ก้มกราบขมา วันทามอบให้ท่าน ทดสอบไม่สู้
นายทัพยังเจ้า กล่าวแจ้ง หมดความเคลือบแคลงกังขา ยกน้องสาวให้ ไรปัญหาเอมอิ่มยิ้มลาง สวยลู
มาอยู่กับพี่
สัจจะพยานสาบานย้ำ ด้วยการกระทำตรงเที่ยง มาได้ ของคู่ อยู่เคียงรักจะไม่หลีกเลี่ยง นอกลู่
พิทักษ์รักษา เวลาพิสูจน์อย่าผิดคำพูดดังคล้อย หากท่านจอมปลอมเราพร้อมจะปล่อยดีกว่าเศร้าซอยอดโศก
เข้าใจในรัก ตระหนักแล้วอย่าให้ใจแก้ว โศกา หยิบยืนยืนยัน สัญญา ฟังไว้ ใช่ข้างแค่คู่
รีบไปใจแก้ว
ลาแล้วพี่ไกล
อย่าทำร้ายใจ น้องก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ู
จากกิจจรกามาเห็นเข้าพอดีครับไม่พอใจการกระทำของ
อาจ ไอ้เย็บเลย อีบัสซบ
พญาไกร
ช้าก่อนตารากา กำลังจะทำอะไรนะลูก
เสด็จพ่อ ดูสิ่งที่มันทำ มันปล่อยให้ศัตรูหนีรอดออกไปได้ แถมยังยกน้องสาวของตัวเองให้ฝ่ายศัตรูไป ทำแบบนี้เท่ากับว่ามันกำลังทรยศเสด็จพ่ออยู่นะพะยะค่ะ
แต่ตอนนี้คนที่มีฝีมือ มีเพียงพญาไก่เพียงคนเดียวเก็บเขาเอาไว้ใช้ประโยชน์ก่อน เรื่องนี้พ่อจะจัดการเอง พญาไกร ตอนนี้เจ้ามีความผิด ฐานะ ฐานะที่ปลดปล่อยน้องสาวเจ้า ให้ไปคบหากับศัตรูเพราะฉะนั้นทหาร จับตัวพญาไกรไปไปกักกันบริเวณเป็นระยะเวลาสามปี ครบกำหนดเวลาสามปีปล่อยตัวมันออกมา กูจะใช้มึงให้ไปฆ่าไอ้แม่ทัพวีรกูลกับอีใจแก้วน้องสาวมึง
ฝ่าบาท
พระองค์ท่าน
นี่ครับถูกกักกัน นะครับบริเวณสามเดือนนะฮะไอ้สามปีนะครับ ต้องอยู่ ในที่กักกัน
สามเดือน
ปวดใจ ยังจัง ดูหรือก็ยัง บังคับอยู่ สลด หมดอะไร ยิ่งคิดยิ่งให้ ร้องไห้ หดหู่สูญสิ้น ศักดิ์ศรี เพราะไม่มี